สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสุหมองและสุบอนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก
สบายดีปะลุง
วันนี้ยินดีหับส้มซองของน้องพาโศกพี่น้องน้องนิดเขาคั่วแกงกบใส่อันผักซี ใส่ผักซีใส่ผักหอมใส่กระปูป๊าผักหอมหลายอีหลี
กระปู จะเขียวอมชม
เจ้าเขียวอุ่มถุ่มเลยผักหอมกับผักซี หอมป้อม
แนมหากบกับบ่เห็น
แม่หากบจะสิบ่เห็นว่าซั่น
สองสามตัว
แกงกบใส่ปูนาพี่น้อง
กบใหญ่สองตัว
แม่นกบกับบ่แม่นแม่ตาคุดดอกน้องมีตึกแฮเลยได้
อืม
เลยมาแกงใส่ กับปูนา แซ่บๆนำกันเด้อเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกูทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาพันมากินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงกบใส่ปูนาเด้อ ใส่ผักบัวผักซี่หลายๆนี่นะมันอ๋อ เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อหมดจอมาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อปูนากับปูนาแม่บ่มีแต่ตัวแม่ มันๆนี่นะมันสวดๆเลย ซิมมันก่อน
เดี๋ยวมาไปอีก อาบได้นะน่ะ อาบเพิ่งอะไร อ่ะสูบูอ่ะ
อืม แซ่บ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  โอ้ย มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนเด้อ
มึงได้ออกมา
แซ่บแซ่บมันหอมหวนหวนเลย ข้างในพวก
ถ้าเห็นหลิวาสลิน
เป็นตาแซ่บบอกพี่น้องปูนาแม่มาแม่ไข่ นี่แต่ปูนาแม่ มันมันกับปูกับมันเนี่ยมันสวดๆเลย
วาสลิน
อ๋อตัวผู้ใดอยากกับหมุดจอมาเด้อพี่น้อง หมุดจอมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บแซ่บๆเด้อ ฮะถ้าเบิ่งถ้าชมตอนกินอีกพี่น้อง กินเลยพี่น้องมาเด้อ อาหารแรง
สวัสดีปะลุง สวัสดีพี่น้อง คุณจะน้องป้ายมั้งครับ
ว้า
อาบน้ำน้ำร้อนกินข้าว
มันไม่ขึ้นแต่น้องป้าพ่อในอาบน้ำ กุ้งต้นน้ำแจ่ว
กินข้าวได้อปะลุงเด้อมันได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่ มากินกุ้งต้นน้ำแจ่วเด้อ กุ้งละน้ำแจ่ว
ครับ
เต้นดงๆเลยกุ้งเต้น มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนเด้อ ผักห่อแซ่บๆโอ้สดเลย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อ โอ้ยน่าจะได้กินกุ้งต้นน้ำแจ่ว กินข้าวก็ลูกแม่สิพ่อน มามามา นี่นี่นี่แม่ป้อนปิ้งปลาเนี่ยโอ้อีหล่ะ
อืม
อีหล่ะแม่จะกินปิ้งปลานี่นี่นี่เห็นไหมนี่แม่สิป้อนปิ้งปลา
ยายไปทางไหน
ยายไปกินข้าวกันปะ เออเออนี่นี่ นี่นี่นี่สิป้อน ว้าวต้นแห้งกันใหญ่นี่นี่ปิ้งปลา อ๋อ ดีค่ะเป็นไง ไปไปไป อืม อืมอืมอืม
เต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เต้นเต้นพ่อลูกกุ้งพ่อ
บังคับไปอันอันนี้ที่เราพ่อเด้อครับ ไป มาก็ อืม อืมอืม
เจ้ามั้ง เจ็ดโมงแล้ว
อืมประมาณนี้ หกโมงเยอะเห็นแล้ว
ทางเขาอื่นไปเห็น
อืมเอาเอาเอา นั่งมา อืม
อืม อ้าวกุ้งแล่นเขาจ้าเนี่ยเนาะเนาะ
อืมเป็นแสดงเขาตา ไปซะนั่งนั่งสิป้อน เออ เต้นออกมาเลย กุ้งลอยน้ำแจ่ว ไปลูก
นั่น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 
อืมเดี๋ยวมันมา ตักกระปะ ตักกระปะ
ฮะ ใช่เอ้ย
แอบเลย
ยังยังแอบบาทนี่
ตักยันขี้เกียจยันขี้เกียจ
โซกะ
นี่บ้องนี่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 สบายปิ้งปลาหั่น เป็นไงฮะบ่ โอ้ยพ่อใหญ่บ่ได้ให้เหรอ อืออือ เอาบ่
โซกะ
ปะปะ ไงเขากินข้าว มาขับมาเล่นนี่จะได้จะได้สด ไอ้ลูกนั่งนั่งนั่งเออเออนี่นี่ นี่นี่
อืม
เอาบ่ ปลากันเนาะ อืม ย้ำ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 
มันกินอีน้องแห้งขากเลย มันคำก่อนแล้วมากินเพื่อน
นี่น้อง น้องก็เห็ดแต่บอกมันมีแจ่วบ่
มันเห็ดจ้ะ
มันมีแจ่ว
อืมอืมจ้ะ เป็นปลาจุของเรามา
มามามา
ต้องมือก่อนนะท่าน
มา เอ้ย
กินผักเขาว่าใครกว่าผักกิน
ไอ้อ่อย เอาดูกินบ้า อ่อนดอนมันคือน้ำ
เรื่องจึงแฮมานี่บอก
จังหมด
นี่นะ
เงยบ่ เอามาลุงแล้วบ่อยากป้า ป้าบ่ได้บ่อยากบ่เลยบ่บ่บ่ตึกบ่ได้
ใจนั่นละ
ได้ได้ไหนเนาะ
สามโมงกว่าจะลง
สี่โมง
สี่โมงจะไปตึก
มันพอลงไปจะเที่ยงแล้วเนาะ
เรื่องมันตึงแฮตึงมองเนาะใครสิสนใจเนาะ ก็คือว่าตึกบ่ยากแต่ว่าเจ้า
ฮะ แล้วไงกินของอ่านของหันหรอกัน อืม เออสัญญาณมัน
มันขึ้นบน ขึ้นไหม นี่อะไรอยากเข้มนั่นน่ะ
ต้องแจกว่า ต้องแจกตรงไหนพวก ก็เอาหมูมันมาลงอีก
สิเต่งนี้มาแล้ว
เออหมูมันก็เอาแจกลงเนาะ
ยุบกับบ่กล้ามื่นตาอย่ามันพงเอาตา
ต้องรอน้ำแก้วของเราสี
ใส่กันหน่อยตอนหน่อยตอนขึ้นมาเหรอทางละละ
ต้ม
ก็ลงหมอไปเลย เดี๋ยวก็จะหมอลงไป
เอาขึ้นข้ามไทยมีคิวน้ำ มันจะบ่แดะ
มันคมเนาะ มันแบบนี้
ที่แบบมากบ ปลาซิวมันจะมาเพิ่ม
กินน้ำบ่คิดเอาน้ำให้แม่คิด
นั่นแหละ โอเคปลาก่อนนั่งสองตัว
ได้ไหมนะ
เอาไว้เหมือนกัน
เออ อันไหนขึ้นอยู่แล้ว
พ่อบอกกินมาปลา
ปลาขมันไปหน่อยเนาะ
เอาหมดเลย
หลายหลาย
ปลาใหญ่บ่ถึง
เอาไปตอนเราว่า บอดมังไงมังไง
จ้ามันบ่หลายตัว
ว่ามัน มันบ่อยู่ของเก่าปานนี้
น้ำกวางเนาะ มันไปตัวที่
เจ้ยตั้งแง่ผ่านกันอยู่ เจ้ย
มันไปตัวที่มันน้ำกวาง
ถ้ามันอยู่หมองโลกของแล้วเป็นไง ถ้ามันถึงแคม เขาควรเลิกถึงแคม มันบ่ได้ นั่นเนาะ
เอาประจำเลย
มาเนี่ยก็ส่งมาพักส่วนนะพี่น้องมันจะขอลาจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายด
มีแต่โกน
ี